ดาวพระศุกร์นะคะ อยากหนีเที่ยวแล้วค่ะแม่แม่ ดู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 คนอยากหนีเที่ยวค่ะแม่แม่ อ้าวพ่อล้วน อยากหนีเที่ยวเอา เอา เอา ได้ไหม ได้ไหมค่ะคนอยากหนีเที่ยวแล้วพ่อล้วนเอ้ย ลูกชายหนีเที่ยวเลยเด้อโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหพ่อล้วน ไปไล่ไป ไป ไป กลับมาหาแม่ก่อน โอ้ ดีใจดีใจอีกแล้ว อยากไปหาพี่ดวงอีกแล้ว อยากไปหาพี่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวพี่รุ่งฟ้าน้องดวงใจ น้อง ดาวพระศุกร์นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ มาดูตอนนี้ น้องดาวพระศุกร์นะคะ อยากหนีเที่ยวแล้วค่ะแม่แม่ ดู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 คนอยากหนีเที่ยวค่ะแม่แม่ อ้าวพ่อล้วน อยากหนีเที่ยวเอา เอา เอา ได้ไหม ได้ไหมค่ะคนอยากหนีเที่ยวแล้วพ่อล้วนเอ้ย ลูกชายหนีเที่ยวเลยเด้อโอ้โห โอ้โหพ่อล้วน พ่อล้วน ลูกชายหนีเที่ยวแล้วค่ะ ลูกชายหนีเที่ยวแล้ว มานะ
แก้วแก้ว
แม่แก้วหลานนั่นน่ะแม่แก้ว
แก้ว
หนีเที่ยวแอบหนีเที่ยว หลานเด้อนั่นหลาน หลานเด้อแม่แก้ว หลานเด้อ
นี่
อนุลงแม่เลยเด้อที่นี่ หลานเด้อแม่แก้วเด้อหลานเด้อนั่น
ไปดูน้องแม่แก้วแล้ว
มาทางนี้ละมาทางนี้แม่หนูอยู่ทางนี้มา
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นไป
ให้พี่ดวงไปส่งบอ
แก้ว ไป
พี่ดวงบอกว่าอยากไปเล่นกับพี่ดวง มามาเข้ามา
หาทางเข้าไม่เจอ นู่นนู่นเข้า
พอรู้ทำไงล่ะที เอาแม่แสนใจเย็นๆเดี๋ยวพาไป
นู่นนู่นทางนู้น
เอามาละมาเข้ามา เข้ามา เข้ามาทางนี้ ไปไล่ไปทางนู้นพ่อล้วนไล่ไปนู่นละ โอ้ย ไปไล่ไป ไป ไป กลับมาหาแม่ก่อน โอ้ โอ้ดีใจดีใจ โอ้ย นี่ล่ะ ผลของการหนีเที่ยว หนูอยากไปหาพี่ นี่หนีเที่ยว โอ้ย ไม่อยากหนีเที่ยวแล้วครับ อยากหนีเที่ยวแล้วล่ะลูก มาใส่พี่ดวงยังมาเล่นด้วยแล้วเลย มาเด้อพี่ดวงมาเด้อ โอ้ ไปหาแม่ไอไปหาพี่รุ่งพี่ดวง แอบหนีเที่ยวแล้วไม่กี่วันนี้ก็แอบหนีเที่ยวแล้ว นั่นแม่บอกว่าแม่ดุเลยโดนแม่แสนดุเลยบอกว่าอย่าไปอีกนะ แม่แสนดุแล้ว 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 สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับผม ไอ้โดนแม่แสนดุแล้วทีนี้ น้องดาวพระศุกร์โดนแม่แสนดุแล้ว โดนแม่ดุแล้วครับ แม่ดุแล้วลูก โอ้แม่ดุหนูเลย
แอบหนีเที่ยว
แอบหนีเที่ยวแม่ดุซะแล้ว มาน้องดวงมาเล่นกับน้องมาเด้อ ครับผม อ๋อ มีคนแอบหนีเที่ยวแล้วค่ะแม่แม่ โอ้ แม่แสนดุเลยใช่ไหมลูก ดูดนมก่อนดูดนมเพิ่มพลังก่อนนะครับ แม่แสนดุเลย <laughs> โอ้ยชกแม่เลย ต่อไปผมจะไม่หนีเที่ยวแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปจะไม่หนีเที่ยวแล้วใช่ไหมลูก ตาแป๋วเลย <laughs> ต่อไปจะไม่หนีเที่ยวแล้วครับแม่กดจุ๊บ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  โอ้ย
นี่ตามเลย ตามเลย
ตายอกแม่เลยทีนี้ ดาเอ ไผ่น้อย ไผ่น้อยครับ น้องดาวพระศุกร์ครับผม ดาวพระศุกร์ครับมาเล่นน้ำเหรอครับ เล่นน้ำไหมเอ่ย เล่นน้ำไหมครับโอ้ย โอ้ยโอ้ยเล่นน้ำ นี่ <laughs> ตาเอ ตาเอ แม่แสนโวยวาย แม่แสนโวยวาย กลับไปหาแม่ก่อนแม่โวยวายแล้ว แม่โวยวายแล้ว แม่โวยวายแล้วครับ อีกแล้ว อยากไปหาพี่ดวงอีกแล้ว อยากไปหาพี่ดวงอีกแล้วดูค่ะแม่แม่ หาทางจะไปอีกแล้ว หาทางจะไปอีกแล้วโอ้ยไม่ไปแล้วแม่ดุ แม่แสนดุห้ามไปเลยนะ ห้ามไปเลย แม่แสนไม่ให้ไป อยู่นี่แหละ ห้ามไปเลย วนวน วนอยากไปหาแม่อยากไปหาพี่ดวง ดูค่ะแม่แม่ ดูอยากไปหาพี่โอ๊ตแตะมือพี่ละ อยากไปหาพี่ดวงนะ มีเด็กแอบเที่ยวค่ะแม่แม่ มีเด็กแอบเที่ยวอยากไปหาพี่แล้ว นี่ จะเอ โอ้ไม่เซ็น โอ้ โอ้หยิบยากินยา เห็นพี่โป้ พี่โป้เล่นกับน้องหน่อย พี่โป้ พี่โป้ ไม่ห่างจากแม่เลย แม่แสนไม่ให้ไป กลัวลูกหนีเที่ยวเหรอแม่แสนรัก อยากเล่นด้วยเหรอครับ อยากเล่นด้วยเหรอลูก
เนี่ย
โอ้ย หนูเหยียบเจ็บนะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อืม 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 ดาวพระศุกร์ครับ ทำคำคุณครูนั่นแหละเด้อ จับเท้าแม่ด้วยโอ้ โอ้ อยากเล่นกับแม่เหรอ โอ้ โอ้ เออเหยียบเท้าแม่ลูกเหยียบเท้าแม่